สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเรื่องคลิปนี้เราจะมาส่องแผนการร้ายๆของคนที่เขาจ้องจะทำลายคุณนะคะเขาเป็นคนกลุ่มไหนเขาเป็นคนนิสัยอย่างไรและแผนการที่เขาคิดจะทำลายคุณเป็นอย่างไร ขออนุญาตนะเปิดดวงชะตาของคุณด้วยการกด subscribe และแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ ตรวจสอบลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิปรองคลิปนี้ พลูโตธาตุลมมิถุนจุดกุม ซัสเซเทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ มูนราศีมีนราศีกรกฎ ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนจุดกุม เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ ลิบราราศีตุลธาตุลมไฟธาตุไฟเมษสีธนูแคปิคอนราศีมังกรชาวธาตุดินตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและนะคนที่คิดร้ายกับคุณมีสิบห้า ยี่สิบสอง เจ็ด เก้า สิบสี่ ยี่สิบสาม สิบ แล้วก็ยี่สิบนะคะเดี๋ยวเราจะมาส่องพลังงานของคนที่เขาวางแผนคิดทำร้ายคุณกันดีกว่า ก่อนอื่นเราจะมาตรวจสอบพลังงานบุญ ที่อยู่ในตัวของคุณแล้วก็นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยพลังงานบุญของคุณ นะเป็นพลังงานแบบไหนคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ พลังงานบุญของคนที่มาเจอคลิปน้องคลิปนี้ ห้าดาบ ไม่ว่าใครที่คิดร้ายกับคุณนะคะ ต้อง แพ้คุณราบคาบแน่นอนนะคะไม่ว่าเขาจะมาเป็นฝูงมาเป็นกลุ่มมาเป็นก้อนนะคะความรู้ความสามารถของคุณ ความใฝ่รู้ใฝ่เรียนของคุณความมุมานะเพียรพยายามของคุณจะทำให้ตัวของคุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากคนเหล่านี้คำพูดคำจาของคุณนะคะ เมื่อมีการพูดหรือว่าแสดงออกไปแล้วผู้คนบุคคลรอบข้างให้ความเคารพ เชื่อถือและก็เกรงใจในสิ่งที่คุณพูดในสิ่งที่คุณทำเรียกได้ว่า พลังงานของคนที่มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะที่เขาคิดอยากจะทำร้ายคุณเนี่ยเขาทำอะไรคุณไม่ได้แม้เขาจะวางแผนมาอย่างดิบดีตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะเป็นคนที่มีความอดทนมีความกตัญญูรู้คุณนะคะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะคะ ทำบุญให้ทานแล้วก็สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณนะให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวงนะคะในความมีดีก็ต้องมีเสียบ้างนะคะถ้าหากคุณไปทำบุญนะกับคนที่เขาคิดร้ายกับคุณมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะอาจจะทำให้คุณเหนื่อยหน่ายท้อแท้ได้ นะคะ มันเหมือนกับว่าขอให้คุณเนี่ยเลือกทำบุญหรือว่าเลือกมีน้ำจิตน้ำใจ เลือกช่วยเหลือคนที่เขาสมควรที่จะได้รับน้ำใจจากคุณนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ความรู้ความสามารถของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พรนะคะ จากพลังงานของจักรวาลนะ จะทำให้ตัวของคุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงเนี่ย The Devil ยังสู้พลังงานบุญของคุณไม่ได้เลย พลังงานลบนะคะ ของคนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะกลบนะ ความที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญนะ จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็แบ่งปันผู้อื่นนะ แล้วก็ The Temperance สามารถที่ทำให้เหมือนกับบางคนที่อาจจะเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เป็นคนร้าย หรือว่าเป็นคนชั่วร้ายจริงๆ เขากลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะคะ จากการที่ตัวของคุณเนี่ยเหมือนให้โอกาสเขานะ พลังงาน The Magician เป็นผู้ที่รอบรู้นะ มีญาณสัมผัส มีจิตสัมผัส รับรู้พลังงานนะคะ ของบุคคลรอบข้างที่คิดร้ายคุณ ใครมาร้าย คุณก็อาจจะโต้ตอบกลับไป ด้วยวิธีอันแยบยลทำให้คนเหล่านั้นพ่ายแพ้คุณไปโดยปริยายนะคะ และคนเหล่านั้นจะเหมือนกับว่าจะเจอในเรื่องของคำพูดของคุณ ถ้าหากคุณเนี่ยไปพูดหรือว่าไปเอ่ยนะ สาปแช่งใครเนี่ย คือจะเป็นไปตามปากของคุณนะ ถ้าเขาเป็นคนร้าย แต่ถ้าเขาเป็นคนดีนะ สิ่งนั้นจะสะท้อนย้อนกลับหาคุณก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ ของคุณให้ดีด้วย The Wheel of Fortune สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ จะคอยปกป้องคอยย้ำเตือนคุณเสมอว่าก่อนที่คุณคิดจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยนะ ก็ต้องคิดพินิจพิจารณาและความละเอียดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนนะคะ ถึงจะเกิดผลดีกับตัวของคุณ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะ คุณสามารถที่จะรอดปลอดภัยนะคะ มีชัยชนะและก็สำเร็จทุกๆด้านได้แน่นอนนะคะ จะมาเป็นก้อนก็ไม่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองและช่วยเหลือ มีปาฏิหาริย์นะคะ เกิดขึ้น หรือว่านะคะ ในช่วงเวลาที่มันเหมือนกับว่าเวลาคับขันจริงๆอ่ะ คุณจะได้รับพร ได้รับปาฏิหาริย์บางสิ่งบางอย่างนะ ช่วยเหลือคุณนั่นเอง เรามาดูกันแผนการร้ายของคนที่จ้องทำลายคุณนะคะ มาดูซิว่าคนที่เขาคิดจะจ้องทำลายคุณเนี่ย เป็นกลุ่มแบบไหน เป็นคนแบบไหน เป็นคนลักษณะนิสัยอย่างไรนะ มาแบบไหน ขอดูนะคะ พลังงานของคนที่มีแผนร้ายนะคะ คิดอยากจะทำลายคุณ เป็นพลังงานแบบไหน เป็นคนแบบไหน The Justice นะคะ พลังงานของคนที่เขา คิดว่า เขาเป็นคนที่ มีความรักความยุติธรรมนะคะ เขา ชอบในเรื่องของความถูกต้องนะสิ่งดีงามเขาคิดว่า ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับ ในสิ่งที่คุณรู้ในสิ่งที่คุณทำนะคะเหมือนกับว่าเขาน่าที่จะมาพิสูจน์ ความรู้ความสามารถของคุณนะคะว่าความรู้ความสามารถของคุณความดีของคุณจิตใจของคุณเนี่ยคือเป็นคนดีโดยเนื้อแท้หรือเปล่าเขาจะมาในรูปแบบของการทดสอบเอ่อผลงานการทำงานของคุณมาในรูปแบบของการที่สิ่งที่คุณทำนะคะการทำบุญการทำทานการช่วยเหลือการใช้เซนส์การใช้ความรู้ความสามารถต่างๆนะคะมันจะเป็นบททดสอบนะให้คุณเรียกว่าถ้าคุณผ่านคนคนนี้ หรือว่าความรู้ความสามารถของคุณเข้าขั้นที่แบบเป็นระดับครูบาอาจารย์ได้อะนะคะหรือว่าเรียกได้ว่าปราบมารนะคะคนที่คิดร้ายคือจะส่งมาเป็นละลอกละลอกนะคะอาจจะมาในรูปแบบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมา และนะคะมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานด้วยก็ได้ เพื่อนร่วมงานหัวหน้างานที่เขาอยากจะลองดีทดสอบความรู้ความสามารถของคุณนะอาจจะมีการที่แบบเหมือนอยากจะรู้ว่าคุณเก่งจริงหรือเปล่าคุณรู้จริงหรือเปล่าคุณเรียนมาจริงหรือเปล่านะคะแล้วคุณเป็นระดับอาจารย์เนี่ยคุณสำเร็จมายังไงนะสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้หรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่คุณทำงาน มาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเออ คุณเก่งมาได้ยังไงคุณทำมาได้ยังไงจะเป็นบททดสอบนะคะถ้าคุณเก่งไม่จริงคุณก็ต้องยอมรับนะความพ่ายแพ้ตรงนั้นแต่ถ้าคุณเก่งจริงคุณรู้จริงนะคุณก็อยู่ต่อไปนะคะเป็นในระดับของการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาครูบาอาจารย์ส่งมานะคะมาในรูปแบบของการทดสอบการทำงานของคุณความรู้ความสามารถของคุณนั่นเองฉะนั้นไม่ต้องกลัวถ้าหากตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้หรือว่ารู้สิ่งต่างๆมาจริงๆมีเซนส์จริงๆเป็นระดับครูบาอาจารย์จริงๆนะคะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆ นะคุณสามารถทำธุรกิจการงานนั้นได้โดยพิสูจน์มาจากความรู้ความสามารถของคุณนั่นเองนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะทำได้และจะมีความอดทนมากพอเพราะว่าทุกสิ่งทุกทุกอย่างเนี่ย เหมือนมีการจัดสรร ให้คุณหรือว่าการเรียนรู้ของคุณเนี่ยมาจากประสบการณ์ชีวิตจริงของคุณนั่นเอง นะคะไม่ว่าเขาจะทดสอบคุณยังไงเนี่ยจะมากจะน้อยจะหนัก แค่ไหนนะคุณก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าคุณ ได้รับบททดสอบได้รับในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตมามากมายพอสมควรแล้วนะแล้วก็ตัวของคุณสมควรที่จะได้รับการยกย่องนะคะได้รับเป็นผู้ชัยชนะสำเร็จในอาชีพในงานที่คุณทำแน่นอนนะคะดูจากผลงานดูจากความรู้ความสามารถนะคะบุคคลเหล่านี้ก็มาในรูปแบบของคนที่แบบเรียกว่าอาจจะเป็นสายอาชีพเดียวกันกับคุณครูบาอาจารย์หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่แบบทำงานร่วมกันกับคุณนะคะแล้วก็อยากจะพิสูจน์ความรู้ความสามารถของคุณนั่นเองมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแผนการร้ายๆของคนที่คิดอยากจะทำลายคุณ เขาคิดจะทำอะไรนะคะ ความอิจฉามันมีได้กับทุกคนนะคะ แต่อย่าไปอิจฉาคนที่เขาปล่อยวางแล้วนะอย่าไปอิจฉาคนที่เขาเหมือนกับว่าเข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะคะจิตวิญญาณมันเหนือชั้นต่างกันฉะนั้นหากเราไปอิจฉาคนที่เขาแบบเหมือนเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตคนที่เขาปล่อยวางเขาเหมือนกับทำอาชีพการงานเพื่อจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงคนในครอบครัวของเขานะคะในรูปแบบที่ถูกต้องในรูปแบบของการเรียนรู้มาในรูปแบบของการที่ไม่เอารัดเอาเปรียบใครเนี่ย คุณผู้ที่แบบ คนที่มาทำร้ายหรือว่ามาคิดทำลาย บุคคลคนนั้นก็อาจจะได้รับโทษกลับไปก็ได้ควรระมัดระวังจิตใจของตัวเองให้ดีๆแม้กระทั่งคิดนิดเดียวก็ไม่ได้นะคะความคิดก็เป็นบ่อเกิดของในเรื่องของวิบากกรรมเวรกรรมต่างๆได้ด้วยนะคะเพราะว่ากรรมต่างๆมันเกิดมาจากความคิดนะคะเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกของตัวเองให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง เรามาดูว่าแผนการร้ายของคนที่คิดทำลายคุณมาในรูปแบบไหน โอ้โหมาเป็นฝูงเลยจ้ะขอบอกนะคะคุณอาจจะต้องเจอสังคมบุคคลรอบข้างเพื่อนร่วมงาน ที่ เข้ามากระหน่ำซ้ำเติมคุณหรือว่ามาทดสอบคุณนะคะเป็นในเรื่องของการที่แบบเออตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีปฏิบัติดีนะคะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนเก่งคนฉลาด เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณนะคะมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะด้านฉะนั้นคนที่เขามาอิจฉาคุณเนี่ยจะเป็นกลุ่มของคนที่เหมือนกับว่า อาจจะมาในรูปแบบของการที่อยากจะเป็นอยากจะเด่นอยากจะดังอยากประสบความสำเร็จเหมือนคุณ นะคะแล้วก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นนะคะแม้จะมีในเรื่องของการชื่นชมแต่ไม่ยอมรับในความรู้ความสามารถไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณทำนะคะเหมือนกับเห็นว่าคุณรวยเห็นว่าคุณประสบความสำเร็จก็เกิดความไม่ชอบเกิดความอิจฉาริษยาและก็เกิดการแข่งขันอยากจะโค่นล้ม นะอยากจะทำให้คุณเหมือนกับ เหน็ดเหนื่อยหรือว่าลำบากนะคะหรือว่าทำให้ตัวของคุณไม่ได้รับการชื่นชมไม่ได้รับการช่วยเหลือนะคะก็มาจากความรู้สึกไม่ชอบส่วนตัวนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของการที่แบบเหมือนจากคนคนหนึ่งที่ไม่ชอบคุณนะคะแล้วก็เป็นคนที่พยายามที่จะไปรวบรวมบุคคลรอบข้างให้มาไม่ชอบคุณเกลียดคุณอิจฉาคุณด้วยเหมือนกันนะคะ เมื่อเราอยู่ในจุดที่มันเด่นกว่าคนอื่นแผนการร้ายๆของคนที่คิดทำลายคุณนะคะก็เกิดจากการที่พวกเขาเหล่านั้นน่าที่จะเหมือนกับเป็นคนที่รอคอยในโชคชะตา รอคอยในความสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มของคนที่เหมือนกับ แม้เขาจะมีในเรื่องของ ความสำเร็จอาชีพการงานที่มันเหนือกว่าคุณ แต่ ตัวของเขาอาจที่จะ ไม่รู้สึกพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะอาจจะแอบไม่ชอบคุณอิจฉาคุณลึกๆในใจเห็นความรู้ความสามารถของคุณโดดเด่นนะคะกลัวจะมาแข่งขันกับคุณเนี่ยนะคะเห็นคุณเป็นคนที่แบบเหมือนเรียกว่าอาจจะมาแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งผลงานของเขาก็เลยเกิดนะความไม่ชอบขึ้นมานี่แหละนะคะเป็นเหตุให้คนที่เขาคิดแผนร้ายเนี่ยบางคนท่านคือเจอเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานที่มีอำนาจนะคะ เอ่อ เหนือกว่าด้วยก็ได้นะจะมีจะมีการมาอิจฉาเราหรือว่าไม่ชอบเราหรือว่าไม่อยากจะเห็นเราประสบความสำเร็จหรือว่าเด่นกว่านะคะ และแผนการร้ายๆของคนที่คิดอยากจะทำลายคุณ บางคนนะคะเขาก็มาในรูปแบบของการที่เป็นเพื่อนรักเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะชวนเราไปลงทุนบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็หาผลประโยชน์จากเราได้นะนี่คือพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าอาจจะไปเจอคนที่เหมือนกับแซงทำดีนะแซงผู้ดีแซงทำดีกับเราแล้วก็ชวนเราไปร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วนะคะเหมือนกับว่า สิ่งสิ่งนั้น ทำให้คนเหล่านั้นเหมือน หาผลประโยชน์จากเรานะจากความรู้ความสามารถของเราจากการเป็นเพื่อนเราจากการที่ให้เราเป็นคนรักเป็นเพื่อนรักนะคะเนี่ยแหละเราจะสูญเสียจากตรงนี้ไปนะแผนร้ายของคนที่คิดอยากจะทำลายคุณมาในรูปแบบของคนในครอบครัวภรรยาสามีหรือว่าคนที่เหมือนกับว่า คืออาจจะดีต่อหน้านะคะแต่ลับหลังเนี่ยอาจจะทำร้ายเราด้วยการหักหลังนะคะหรือว่าบางคนท่านอาจจะเจอ ญาติญาตินะคะ เออวงศาคณาญาติเนี่ยแหละนะที่แบบเราไปร่วมธุรกิจการงานด้วยแล้วก็ถึงเวลาที่จะแบ่งผัดแบ่งปันผลประโยชน์ต่างๆนะคะก็อาจจะ ไม่ยุติธรรมสำหรับเราได้หรือว่ามีการคดโกงได้นะคะแผนร้ายของคนที่คิดอยากจะทำลายคุณ เป็นพลังงานของผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้ ที่จะใช้ความรู้ความสามารถคำพูด ความเชื่อมั่นในตัวของเขา พูดหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้ตัวของคุณ มีความไม่มั่นใจในตัวเองนะ อาจจะเป็นการพูดแซะพูดแหย่ พูดตำหนิติเตือนนะคะ เวลาที่คุณผิดพลาดล้มเหลวนะคะ หรือว่าเหมือนเอาเรื่องเก่าๆ เอาความผิดพลาดเก่าๆของคุณมาพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก ให้คุณรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจ ให้คุณเหมือนกับรู้สึกผิดมากๆนะคะ เพื่อที่จะลดกำลังแรงใจของคุณนะคะ ไม่ให้คุณกล้าที่แบบจะมาแข่งขันกับเขานะคะ อย่า อย่ามาชิงเด่น ชิงเด่นชิงดังกับเขาเนี่ยนะคะ คือการพูดบั่นทอนจิตใจของคุณนั่นเอง และคุณจะเจอแผนร้ายของคนคนนี้นะ คนที่เขาแบบมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่ใช้ความคิดของเขา ใช้ความรู้ความสามารถของเขา ใช้ความโดดเด่นของเขา พิชิตนะคะ ในเรื่องของบุญวาสนาของคุณ ในอาชีพการงานของคุณอ่ะ เขาคิดว่าตัวของเขาเก่งและเหนือกว่าคุณ เขาใช้ความคิดของเขาตัดสินนะคะ และเขาก็มั่นอกมั่นใจว่าความรู้ความสามารถของคุณไม่สามารถที่จะโดดเด่นเหนือไปกว่าเขาได้ เขาไม่ยอมรับ นะคะ คนคนนี้คือไม่ยอมรับการที่แบบตัวของคุณเนี่ยจะฉลาดหรือว่าเก่งเท่ากันกับเขานะ คุณก็แค่เด็กเมื่อวานซืนอารมณ์นี้ คุณอาจจะไปเจอคนที่แบบมีอีโก้หรือว่ามีความคิด อคตินะที่มันลบๆคือไม่รู้จักให้โอกาสคนอื่น หรือว่าเป็นกลุ่มแบบระดับครูบาอาจารย์ที่เหมือน เอ่ออาจจะ อายุมากแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าพอมีเด็กรุ่นใหม่ที่เก่งๆขึ้นมามีความรู้ความสามารถก็ไม่ยอมรับนะคะ เป็นการที่แบบเหมือนกับว่าไม่ยอมรับในความรู้ความสามารถนั้นๆ ดื้อๆเลยอะนะ บางทีเหมือนกับว่าระดับระดับครูบาอาจารย์เนี่ยอาจจะเหมือนกับขี้หลงขี้ลืมได้นะคะ แล้ววัยรุ่นเขาก็อาจจะมาชอบดูดวงกับคนที่เขาแบบเรียกว่าโต้ตอบได้ได้ทันใจอารมณ์นี้นะคะ อย่างเช่นคือหมอดูนี่แหละนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาจะชอบหมอดูที่แบบพูดจาฉะฉานนะโต้ตอบเฉลียวฉลาดนะตอบเร็วอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าแบบไปเจอระดับครูบาอาจารย์ที่ <laughs> เป็นหมอดูที่แบบพูดช้าอาจจะไม่ทันใจวัยรุ่นนะคะ ยกตัวอย่างไม่ได้ว่าใครนะคะเออคือมันก็ปรับปรุงตัวไม่ได้เราก็อาจจะพูดช้าโดยลักษณะตามนิสัยของเราก็ได้เช่นกัน และแผนการร้ายๆของคนที่คิดอยากจะทำลายคุณ เพราะว่าตัวของเขานะคะ ไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจการงานอะไร นะเขาไม่เคยประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงเท่ากันกับคุณนะคะตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบเรียกว่าไม่มีโอกาสนะเข้ามาในชีวิตเลยแต่ถึงจะมีโอกาสเข้ามาแต่ความรู้ความสามารถสิ่งที่เขาแสดงออกไปเหมือนไม่ได้รับการยอมรับอาจจะมีคนชอบบ้างแหละนะแต่เรียกได้ว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ไม่ใช่ความรู้ความสามารถอาจจะไม่เทียบเท่ากับครูบาอาจารย์ก็ได้นะหรือว่ามีการที่แบบเหมือนเรียนรู้ฝึกฝนมายังไม่ถึงขั้นที่แบบจะเป็นระดับครูบาอาจารย์ก็เลยทำให้ชื่อเสียงไม่โด่งดังไม่ประสบความสำเร็จนะไม่เป็นที่ยอมรับเนาะแผนการของคนที่คิดร้ายเนี่ยเหมือนกับว่าตัวของเขาไม่ชอบคุณหรือว่าเหมือนกับมีการที่คิดอยากจะโค่นล้มคุณถ้าหากไม่มีคุณทำอาชีพการงานอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วตัวของเขาจะขึ้นมาแทนที่คุณนะเพื่อนๆจะยกย่องสรรเสริญชื่นชมคุณอารมณ์นี้เลยอ่ะเพราะว่าคนที่เขาคิดแผนร้ายก็คือถ้าหาก เหมือนเขาไม่มีคู่แข่งแล้วยังไงนะคะเขาก็จะเหมือนกับมีชื่อเสียงโด่งดังแน่ๆเขาใช้ความรู้ความสามารถของเขาใช้ในเรื่องของความมุมานะความเพียรพยายามของเขาสิ่งที่เขาเรียนรู้มาเนี่ยมีการสอดส่องดูพฤติกรรมของคุณผ่านโซเชียลหรือว่ามีการจับจ้องนะคะจับผิด ผลงานของคุณ นะคะแล้วเขาก็พยายามที่จะลอกเลียนแบบนะแต่ ความรู้ความสามารถของแต่ละคนหรือว่าไอเดียหรือว่าความคิดต่างๆเนี่ย มันเป็นการที่แสดงออกนะคะในรูปแบบต่างๆหรือว่าเป็นการที่เหมือนกับสามารถที่จะพูดโน้มน้าวพูดจูงใจ พูดทำให้ คนอื่นนะคะสบายอกสบายใจมีความเชื่อมั่นมีความเชื่อถือในตัวเราเนี่ยคือมันเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะด้านนะคะแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยไปสังเกตดูนะคะยกตัวอย่างคือการอ่านไพ่นะบางหมอดูนะที่เพิ่งเรียนรู้มาอาจจะเหมือนกับว่าอ่านไพ่แต่ละใบอ่ะเป็นความหมายทีละอย่างเขายังเหมือนกับ จับโยงเคล้าโครงหรือว่าแต่งเรื่องแต่งราวไม่ได้นะคะประมาณที่แบบเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยคือสิ่งที่เราคาดฝันนะคะหวังไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือว่าความหวังความฝันหรือว่าเจ็ดถ้วยถ้าเปรียบเทียบในลักษณะของบุคคล นะก็จะเป็นคนหลายๆคนนะคะแล้วก็แปดคทาเนี่ยก็หมายถึงการติดต่อสื่อสาร นะถ้าเป็นในเรื่องอิริยาบถก็คือการพัฒนา นะความรู้ความสามารถอย่างรวดเร็วนะคะถ้าเป็น The Fool อย่างเงี้ยนะคะก็จะหมายถึงการใช้ชีวิตที่อิสระนะ independent นะแต่ว่าคือคิดจะทำอะไรคือมันเหมือนกับว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงนะโดยไม่กลัวพยานอันตรายใดๆอย่างเงี้ยบางคนบางท่านคือหมอดูบางท่านก็อาจจะแปลความหมายไพ่แต่ละใบ นะคะทีละใบแต่อย่างแม่หมอเนี่ยคือสามารถที่จะแต่งเป็นเรื่องเป็นราวนะเป็นเนื้อหาที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายๆแล้วก็เป็นเรื่องราวเฉพาะของบุคคลนั้นๆได้นะคะนี่คือความแตกต่างของหมอดูแต่ละคนเนาะและแผนการร้ายของคนที่คิดอยากจะทำลายคุณ เหมือนเขาอ่ะมีความตั้งใจที่แบบ อยากจะมีในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะมีความสุขในชีวิตมีเงินมีทองประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่เขาทำมันช้าไงนะคะ Knight of Pentacles เนี่ยคือ การเงินที่เขาจะได้เนี่ยมันคือช้ามากมันรวยช้ามากก็เลยทำให้คนคนนี้แม้มันจะมีความมั่นคงนะคะแต่มันรวยช้าก็เลยทำให้เขาคิดอยากจะรวยทางลัดรวยเร็วๆโดยคิด หาผลประโยชน์หรือว่าคิดนะกลั่นแกล้งคนที่แบบมาขัดขวางเขาหรือว่าถ้าเห็นตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมาก่อนเขาถ้าหากไม่มีคุณนะคะถ้าหากไม่มีคู่แข่งอย่างคุณเนี่ยตัวของเขาจะได้ขึ้นแท่นมาแทนคุณได้อารมณ์เนี้ยหรือว่าโค่นล้มคุณไปเพราะว่าการที่ตัวของเขาเนี่ยเห็นว่าคุณประสบความสำเร็จทำให้เขาไม่มีความสุขนะคะเนี่ยเขาคือเป็นคนที่แบบใจร้อนนะรีบเร่งในความสำเร็จในความรู้ความสามารถในความที่แบบอยากจะรวยเร็วๆนะคะโดยที่แบบใช้วิธีลัดเนี่ยเก้าเก้าถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานของพ่อค้าวานิชอ่ะคนที่แบบขี้โกงเป็นพ่อค้าคนกลางอ่ะจะใช้วิธีไหนก็ได้ในการที่จัดการบริหารชีวิตของตัวเองให้ประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดนะคะหรือว่าเร็วเทียบเท่ากันกับคุณนะคะโดยการที่แบบเหมือนเสียเวลาเพียงแค่น้อยนิดอารมณ์เนี้ยนี่คือความคิดแล้วก็แผนการร้ายของคนที่คิดอยากจะทำลายคุณคือเขาอยากจะโค่นล้มคนที่แบบเป็นคู่แข่งของเขาออกไปให้หมดนะคะไม่ว่าเขาจะทำด้วยวิธีอะไรก็ตามแต่เชื่อว่าคนแบบนี้คือแบบด้วยความใจร้อนของเขาอะนะคะด้วยความมุทะลุดุดันของเขาความใจร้อนเร่งรีบของเขาอาจจะทำให้ตัวของเขาเสียหายได้นะคะจากความใจร้อนเนี่ยแหละอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเลยก็ได้หรือว่าอาจจะประสบความสำเร็จแต่นะคะ ไม่เรียกว่า เหมือนกับมันเป็นการรวยทางลัดหรือว่าประสบความสำเร็จทางลัดอย่างเช่นการยิงแอดอะไรเงี้ยแต่มันอยู่ได้ไม่นานก็ได้เช่นกันนี่คือความหมายของไพ่ที่บอกเล่าถึงแผนการร้ายๆของคนที่คิดทำลายคุณไม่ว่าเขาคิดจะทำอะไรกับคุณถ้าหากเรามั่นอกมั่นใจในความรู้ความสามารถของเราความเก่งของเราความสม่ำเสมอความเสมอต้นเสมอปลายของเราความดีคุณงามความดีที่เรายึดไว้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือคุณนะคะ ขอไพ่แนะนำหน่อย เราควรจะป้องกันนะคะแผนการร้ายของคนที่คิดทำร้ายเราอย่างไร King of Cup พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความรักมีความเมตตา เป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารักอัธยาศัยดีนะคะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง เห็นถึงความรู้ความสามารถความมุมานะความเพียรพยายามของคุณ และเห็นถึงการที่ตัวของคุณเนี่ยไม่ต้องการที่จะโต้ตอบ โต้แย้งนะหรือว่าแข่งขันกับใคร ตัวของคุณเป็นเดอะซันพลังงานของคนที่มีชีวิตชีวา มีความสดใส มีในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า มีชื่อเสียงโด่งดังนะ ด้วยความรู้ความสามารถความอดทนของคุณนั่นแหละ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามเข้ามาในชีวิต เชื่อว่าคุณมีแผนการที่จะจัดการปัญหาเหล่านั้นได้ คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อน จากบุคคลนะที่คอยเหมือนกับให้กำลังใจคุณอะเห็นถึงความรู้ความสามารถของคุณนะ เห็นถึงความโดดเด่นในตัวของคุณและความสันโดษของคุณนะ แล้วก็ความที่แบบคุณเป็นผู้รู้อ่ะ เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะ ทำให้ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะมีวิธีป้องกันพลังงานของคนที่คิดร้ายกับคุณได้แน่นอน เอาตัวรอดได้อยู่แล้ว เชื่อเถอะความรู้ความสามารถของคุณและคนที่คิดร้ายกับคุณมันต่างกันนะคะ เนี่ยเราเป็นตั้งแบบเอ่อ King of War เนี่ย ราชาถือคทานะ เรามีในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจมีความรู้ความสามารถนะคะ เรามีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มากกว่าคนที่มีเจ็ดคทา เจ็ดคทาคือเขาต้องเหนื่อยอะกับการที่จะมาโค่นล้มทำลายคุณนะคะ กว่าจะสำเร็จ โอ้โห เสียเวลานานนะ เผลอๆใจป๊อดนะคะ ทำแป๊บเดียว หรือว่าก่อกวนแป๊บเดียวก็หายแนบไปแล้ว เพ่นแนบไปแล้ว นี่คือพลังงานของความอดทนนะคะ ความมุ่งมั่นของคุณนะคะ แล้วก็ความสำเร็จของคุณที่คุณได้มาจากความรู้ความสามารถจริงๆนะ ไม่ได้ยิงแอดมาจ้า <laughs> นะคะ เอ่อ ยกตัวอย่างให้นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทาง เป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ